youtai คอสเมติกเข้ารับรางวัลสุดยอดแห่งปีกับ Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสอง เป็นอีกหนึ่งงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีค่ะสำหรับ Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสอง รางวัลแห่งความภาคภูมิใจสำหรับผู้ประกอบธุรกิจด้านสุขภาพและความงามของประเทศไทย ผู้บริหารสาวมากความสามารถ CEO youtai คอสเมติกเข้ารับรางวัล Best Quality Business ในสาขา Best Quality Business of Health and Beauty Care Manufacturer งานนี้มีนักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จด้านธุรกิจเข้าร่วมรับรางวัลอันทรงเกียรติในครั้งนี้อย่างคับคั่ง บอกเลยว่าต้องปรบมือให้กับงาน Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสอง ในการยกระดับวงการธุรกิจสุขภาพและความงามของไทยให้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ นี่ไม่ใช่เพียงแค่รางวัล แต่นี่คือสิ่งที่ยืนยันคุณภาพและความสำเร็จ ที่กำลังจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์วงการธุรกิจสุขภาพและความงามของประเทศไทย ซึ่งงานนี้ ซี อี โอ คนเก่งจะว่ายังไงนั้นไปฟังกันได้เลยค่ะ
ค่ะมีหมีนะคะจาก youtai คอสเมติกอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดค่ะ เราเป็นโรงงาน โอ อี เอ็ม ผลิตแผ่นมาร์คหน้าค่ะ เราเป็นโรงงานที่มีกำลังการผลิตมากที่สุดในประเทศไทยค่ะ เราสามารถผลิต หนึ่ง วันเนี่ยได้ถึง สองแสน แผ่นเลยค่ะ มาร์คหน้านะคะ ทุกคนคงมีคำถามมากว่าแบบ เอ๊ะ มันจะเป็นสินค้าที่น่าสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยคะมีก็ขอเปรียบเทียบง่ายๆเลย มาร์คหน้าแผ่นมาร์คหน้าก็เหมือนกับเราดื่มน้ำอะค่ะ ผิวก็ต้องการน้ำเข้าไปเติมเต็มให้กับผิวหน้าของเราค่ะ เพราะฉะนั้นมาร์คหน้าแผ่นมาร์คหน้าเนี่ยจึงเป็นสินค้าเป็น เอส เค ยู หนึ่งที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะตลาดประเทศจีนค่ะ ก็สารสกัดเราก็จะอัปเดตเทรนด์เรื่อยๆเลยนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ย มาร์คหน้าของเราเนี่ยก็เป็นมาร์คหน้าเจ้าแรกๆเลยนะคะ ที่สามารถทำสารสกัดที่ได้มีสูตรสารสกัดจากกัญชงกัญชาหรือ ซี บี ดี ค่ะ รวมถึงสารสกัดอื่นๆนะคะ โดยเฉพาะสารสกัดที่เป็นสมุนไพรไทยนะคะ เราก็เราก็ให้ความสำคัญแล้วก็คิดค้นนะคะ สารสกัดที่มีนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อที่จะตอบโจทย์ทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างประเทศค่ะ โอเค ก็ดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าโรงงานเราก็ถือว่ายังเป็นน้องใหม่มากๆนะคะ ก็พอได้รับรางวัลนี้ก็เป็นเหมือนเป็นกำลังใจให้เราค่ะ ให้เราเนี่ยพัฒนาให้สินค้าของเราทุกชิ้นทุกแผ่นทุกขวดนะคะ จะต้องมีคุณภาพและตอบโจทย์กับลูกค้ามากที่สุดค่ะ สำหรับแผนการตลาดในอนาคตนะคะ อย่างตอนนี้อาจจะมีสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ เราก็อาจจะโฟกัสในไทยเป็นหลักนะคะ แต่หลังจากที่ สถานการณ์โควิดดีขึ้นนะคะ ตลาดแรกที่เราจะบุกไปด้วยด้วย นวัตกรรมนะคะ แล้วก็ด้วยศักยภาพของเราเนี่ย เราจะไปที่ประเทศจีนค่ะ เพราะว่าเดิมของเราเนี่ย เอ่อเครื่องจักรของเรานะคะ รวมถึงนวัตกรรมต่างๆของเราเนี่ย ก็คือสามารถตอบโจทย์คนจีนได้ทั้งในเรื่องคุณภาพและก็ต้นทุนค่ะ เป้าหมายสูงสุดของโรงงานเรานะคะ ก็คือหมีต้องการให้โรงงานเราเนี่ยนะคะ เป็นที่ยอมรับของสากลโลกนะคะ ก็คือเราอยากให้โรงงานเรามีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกค่ะ ก็เบื้องต้นสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราได้นะคะ youtai Cosmetic ค่ะ หรือเพจ Facebook นะคะ youtai Cosmetic ค่ะ หรือจะติดต่อหมีมาโดยตรงเลยก็ได้ค่ะ